สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทางช่องทาง YouTube ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับทีเด็ด ทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดทีเด็ด 5 คู่เน้นๆมาให้พี่ๆนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์กันนะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม VIP เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้พี่ๆไว้ในกลุ่มทั้งหมด 4 บินนะครับบินแรกนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่นะครับคู่นี้ผมให้กดไปที่สูงนะครับและเป็นอาร์เซนอลนะครับที่เอาชนะเบิร์นลี่ไปได้3-1นะครับสูงปี๊ดๆแบบนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินต่อไปนะครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้ผมให้ลองไปที่ทีมเยือนเอเวอร์ตันนะครับและเป็นเอเวอร์ตันนะครับที่เอาชนะไปได้3-2นะครับบินนี้ผมกินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินต่อไปนะครับเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียนะครับคู่นี้ให้ต่อเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับและเป็นมาดริดนะครับที่เอาชนะไปได้5-1นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินสุดท้ายนะครับอัลมาเรียนะครับเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัดนะครับผมให้กดไปที่สูงนะครับและเป็นเรอัลโซเซดัดนะครับที่เอาชนะไปได้3-1นะครับบินนี้สูงปี๊ดๆแบบนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับบิน VIP ที่ให้ไว้ในกลุ่ม 4 บินนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน VIP นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ LLL 777นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆ5คู่เน้นๆนะครับวันนี้บอลน้อยนะครับผมเลยคัดเลือกคู่ที่จะทำเงินให้พี่ๆมากที่สุดแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นบอลอาร์เจนตินาดิวิชั่นพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างซาเมียนโตนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโกดอยครูซนะครับคู่นี้จะลงเตะในเวลา 5:00 นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นตัวเต็ง VIP ภายในกลุ่มของผมนะครับผมเลยเปิดให้พี่ๆเล่นกิจกรรมทายผลสกอร์กันเข้ามาในใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ทายถูกนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับเข้ามารับของรางวัลกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านซาเมียนโต้นะครับไม่เคยเอาชนะโกดอยครูซได้เลยนะครับเสมอกันไปถึง4นัดและแพ้ให้กับโกดอยครูซไป1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับซาเมียนโต้นะครับเปิดบ้านเจอกับโกดอยครูซนะครับเสมอกันไป 1-1 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 0% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 20% นะครับอัตราสูงของเกมที่ 40% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไป1นัดเสมอไป2นัดเสียไป2นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมกันบ้างนะมาเริ่มที่เจ้าบ้านซาเมนโตนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะไป1เสมอไป2แพ้ไป2นะครับโดยที่นัดล่าสุดของซาเมนโตนะครับออกไปเยือนนีเวลโอบอยนะครับเอาชนะนีเวลโอบอยไปได้1-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 20% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 20% นะครับ ส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของซาเมนโตนะครับทำเงินไป1นัดเสมอไป1นัดเสียไป3นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของซาเมียนโตกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับชนะไป1เสมอไป3แพ้ไป1นะครับโดยที่นัดล่าสุดของซาเมียนโตนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของซานลอเรนโซนะครับเสมอกันไป 0-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 20% นะครับอัตราสูงของเกมที่ 0% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของซาเมนโตนะครับทำเงินไป1นัดเสมอไป1นัดเสียไป3นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนโกดอยครูซกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะไป4และแพ้ไป1นะครับโดยที่นัดล่าสุดของโกดอยครูซนะครับเปิดบ้านเจอกับพาเทนเซ่นะครับเอาชนะพาเทนเซ่ไปได้ 2-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 80% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 80% นะครับอัตราสูงของเกมที่ 0% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของโกดอยครูซนะครับทำเงินไป4นัดเสียไป1นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของโกดอยครูซกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับชนะไป2เสมอไป2แพ้ไป1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโกดอยครูซออกไปเยือนแอตเลติโกติเกนะครับแพ้ให้กับแอตเลติโกติเกไป 1-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 60% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 20% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของโกดอยครูซนะครับทำเงินไป3นัดเสมอไป1นัดเสียไป1นัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านซาเมนโตนะครับไม่มีใครเดี้ยงหรือติดโทษแบนจากแมตช์ล่าสุดนะครับที่บุกเอาชนะนีเวลได้ 1-0 นะครับนอกจากโคเซ่มารีนะครับจอมทัพประจำทีมที่อยู่ในช่วงพักฟื้นครับจึงน่าจะยึดตัวหลักหน้าเดิมนะครับลงประสานงานตามระบบ 4-4-2 นะครับพร้อมกับเลือกใช้งานกูโดไมเนโลนะครับกับยาเอียนอารีเบนตี้นะครับขึ้นเกมริมเส้นฝั่งขวานะครับและฝั่งซ้ายนะครับปล่อยให้อากุสตินฟานตาน่านะครับลงล่าตาข่ายกับอารันมาริเนลลี่นะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนโกดอยครูซนะครับยังไม่มีชื่อนาเวลลูอาเรียกานะครับแท่งหน้าที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บณเวลานี้นะครับแต่มองจากผลงานที่ชนะ4จาก5เกมที่ผ่านมานะครับคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับและน่าจะใช้ระบบเดิมนะครับ 4-2-3-1 นะครับพร้อมกับยึดเซตเดิมนะครับจากเกมล่าสุดที่ชนะบาเดนเซ่ได้ 2-0 นะครับโดยมีอานาโลเปสนะครับยืนเป็นกลางรุกอยู่ข้างหลังอันเดอร์ซอนโรดริเกสนะครับที่จะทำประตูร่วมกันในเกมวันนี้นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เสมอในเสมอกันนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาให้2ลูกนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.92 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.49 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้ก่อนเลยนะครับภาพรวมโกดอยครูซนะครับหน้าตามากกว่าเยอะนะครับแม้ล่าสุดนะครับซาเมียนโตนะครับพลิกล็อกนะครับบุกทุบนีเวลโอบอยได้ก็จริงนะครับแต่9นัดก่อนหน้านั้นนะครับเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับและแพ้ไปถึง3นะครับอีกทั้งสะกดชัยในถิ่นตัวเองไม่ได้ต่อเนื่องกันมา4แมตช์ติดนะครับส่วนโกดอยครูซนะครับเล่นกันด้วยความดุดันต่อเนื่องนะครับเมื่อฟาดชัยถึง4ใน5แมตช์ล่าสุดนะครับ และแพ้ครั้งเดียวนะครับตลอด 13 เกมที่ผ่านมานะครับแถมเข้าวินเกมเยือนถึง 2 จาก 3 ทริปล่าสุดนะครับวันนี้นะครับฟันธงนะครับให้โกดอยครูซนะครับชนะที่ 2-1 นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นลีกเดนมาร์ก ดิวิชั่นนะครับเป็นคู่ระหว่างโฮโบนะครับเปิดบ้านเจอกับฮิลลิร็อดนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 01:00 นนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่ 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโฮโบนะครับเอาชนะฮิลลิร็อดได้ 2 นัดเสมอกันไป 3 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโฮโบนะครับออกไปเยือนฮิลลิร็อดนะครับเอาชนะไปได้ 1-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 80% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 40% นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไป 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านโฮโบนะครับ5นัดหลังสุดชนะไป 2 และแพ้ไป 3 นะครับโดยที่นัดล่าสุดของโฮโบนะครับออกไปเยือนซอนเดอร์ไจสกี้นะครับแพ้กับซอนเดอร์ไจสกี้ไป 1-0 นะครับอัตราการชนะที่ 40% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 40% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 40% นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดของโฮโบนะครับทำเงินไป 2 นัดเสมอไป 1 นัดเสียไป 2 นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของโฮโบกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะไป 2 และแพ้ไป 3 นะครับ โดยที่นัดล่าสุดของโฮโบนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของโคเก้นะครับ เอาชนะโคเก้ไปได้ 2-1 นะครับ อัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะครับ อัตราการทำเงินอยู่ที่ 40%นะครับ อัตราสูงของเกมอยู่ที่ 40%นะครับ ส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของโฮโบนะครับทำเงินไป 2 นัดเสียไป 3 นัดนะครับ มาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนฮิลลิร็อดกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะไป 3 เสมอไป 2 นะครับโดยที่นัดล่าสุดของฮิลลิร็อดนะครับเปิดบ้านเจอกับนาเอสเวดนะครับเอาชนะนาเอสเวดไปได้ 1-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 60% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 100% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 40% นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดนะครับของฮิลลิร็อดนะครับทำเงินไปทั้งหมด 5 นัดเลยนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของฮิลลิร็อดกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะไป 3 เสมอไป 1 แพ้ไป 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับออกไปเยือนฮอลเซนนะครับฮิลลิร็อดเอาชนะฮอลเซนได้ 3-1 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 60% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 80% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 80% นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของฮิลลิร็อดนะครับทำเงินไป 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมกันบ้างนะมาเริ่มที่เจ้าบ้านโฮโบนะเพิ่งจะบุกพ่ายกับซันเดอร์ใจคีไป 1-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบนะครับคาดว่าแมตช์นี้นะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น 3-5-2 นะครับโดยมีมัลเมอร์บายันเนกนะครับกับมัตเทอัสคิสเตนเซนนะครับควงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนนะฮิลลิร็อดนะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเน็ตเวดได้ 1-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากเสียเบอร์นานคูซูดิตนะครับกองกลางวัย 23 ปีนะครับซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับคาดว่านัดนี้นะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-4-2 นะครับโดยมีเซบาสเตียนพิงเกลนะครับกับวอลเดมาซูโบนะครับผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้านะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านโฮโบนะเป็นฝ่ายต่อปอปอนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาให้2ลูกครึ่งนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.21 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.83 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้ก่อนเลยนะครับงานนี้นะครับฮิลลิร็อดทีมเยือนครับดูดีมีแววมากกว่าพอสมควรนะครับโดยมาพร้อมกับผลงานไร้พ่าย6เกมติดต่อกันนะครับและผลิตสกอร์รวมกันไปทั้งสิ้นกว่า10ประตูนะครับเรียกว่าความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมนะครับและคงทำได้อย่างน้อยคือไม่แพ้กลับออกไปนะครับดีไม่ดีนะครับลุ้นถึง3แต้มได้เลยนะครับวันนี้นะครับฟันธงให้ฮิลลิร็อดนะครับไม่เสมอ 2-2 ก็ชนะ 2-1 นะครับคู่ต่อไปนะเป็นลีกโรมาเนียซุปเปอร์ลีกนะเป็นคู่ระหว่างอารัตนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอเตลุนกาลาตินะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 1:30 นะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับอารัตเจ้าบ้านนะครับไม่เคยเอาชนะโอเตลุนกาลาติได้เลยนะครับเสมอกันไป2นัดนะครับแพ้ให้กับโอเตลุนกาลาติไป3นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับอารัตนะครับออกไปเยือนโอเตลุนกาลาตินะครับเสมอกันไป 1-1 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 0% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 0% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 0% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับไม่ทำเงินเลยนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้ง2ทีมกันบ้างนะมาเริ่มที่เจ้าบ้านอารัตนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะไป2เสมอไป2แพ้ไป1นะครับโดยที่นัดล่าสุดของอารัตนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดินาโมบูคาเรสต์นะครับเอาชนะดินาโมบูคาเรสต์ไปได้ 2-1 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 80% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 80% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของอารัตนะครับทำเงินไป4นัดเสียไป1นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของอารัตกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับชนะไป1เสมอไป2แพ้ไป2นะครับโดยที่นัดล่าสุดของอารัตนะครับเปิดบ้านเจอกับดินาโมบูคาเรสต์นะครับเอาชนะดินาโมบูคาเรสต์ไปได้ 2-1 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 40% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 40% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของอารัตนะครับทำเงินไป2นัดเสียไป3นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนโอเตลุนกาลาติกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะคู่แข่งเลยนะครับเสมอไป4แพ้ไป1นะครับโดยที่นัดล่าสุดของโอเตลุนกาลาตินะครับออกไปเยือนไอซี่นะครับเสมอกันไป1-1นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 0% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 60% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 0% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของโอเตลุนกาลาตินะครับทำเงินไป3นัดเสมอไป1นัดเสียไป1นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของโอเตลุนกาลาติกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับชนะไป2เสมอไป3นะครับโดยที่นัดล่าสุดครับโอเตลุนกาลาตินะครับออกไปเยือนไอซี่นะครับเสมอกันไปได้1-1นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 100% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 40% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของโอเตลุนการาตินะครับทำเงินไปทั้งหมด5นัดเลยนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอารัตนะครับของกุนซือมีชาเรนนิกนะครับเก็บชัยชนะในลีกมาแล้ว2นัดติดต่อกันนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นไม่มีรายงานตัวเจ็บติดโทษแบนเข้ามานะครับด้านการจัดทัพนะพวกเขาจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ลงบู๊ในเกมนี้นะครับแดนกลางจะวางเป็นเลจี้โอฟาชูนะครับกับอันเดสฟันบรีนะครับและคาดูเฟลอสซี่นะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเควินคารัชเชนนะครับลงล่าสกอร์ในเกมวันนี้นะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนโอเตลุนกาลาตินะครับของกุนซือโดริเนลมูเตยานูนะครับไม่ชนะใครในลีกมาแล้ว4เกมติดต่อกันนะครับส่วนสภาพความพร้อมของเกมในวันนี้นะครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับแดนกลางนะครับจะวางเป็นอาเรียลอิกนาซิโอโรเปสนะครับคอยปั้นเกมสนับสนุน3ประสานในแดนหน้าอย่างเฟลิกมาเซลนะครับอเล็กซานดูป๊อปนะครับแล้วก็ลาวานนาทาซ่านะครับลงล่าสข่ายร่วมกันในเกมวันนี้นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอารัตเป็นฝ่ายต่อปอปอนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาให้2ลูกนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.54 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.59 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้ก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านอารัตนะผลงานในลีก5เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับเกมนี้นะครับเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอเตลุนการาตินะที่ผลงาน5เกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับทั้ง2ทีมนะครับเป็นทีมที่มีอันดับบนตารางใกล้เคียงกันนะผลงานไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับเกมนี้นะครับเป็นฝ่ายเจ้าถิ่นนะครับที่ต่อปอปอนะครับแนะนำนะครับอยู่ฝั่งรองดีที่สุดนะครับเพราะบอลของทั้งคู่นะครับไม่ได้ห่างกันมากนะครับเกมนี้ดูทรงนะครับน่าจะสู้กันสูสีนะครับแถมช่วงหลังๆนะครับทั้ง2ทีมนะครับต่างติดเสมอคู่แข่งเป็นส่วนใหญ่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเกมนี้นะครับเลยมองว่ามีโอกาสจบเจ้าแบ่งแต้มกันสูงมากนะครับดังนั้นนะครับอยู่ฝั่งรองนะครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับผมขอฟันธงนะครับไม่เสมอ 1-1 นะครับก็เสมอ 2-2 นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นลีกลาลิก้าสเปน2นะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลโอเบโดนะครับเปิดบ้านเจอกับกาตาเกน่านะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3นะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเรอัลโอเบโดนะครับเอาชนะคาตาเกน่าไปได้2นัดนะแพ้ให้กับคาตาเกน่าไป3นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเรอัลโอเบโดนะครับออกไปเยือนคาตาเคน่านะครับแพ้กับคาตาเคน่าไป 2-1 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 40% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 60% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไป2นัดเสียไป3นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับเรอัลโอเบโดนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้2นัดเสมอไป3นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดของเรอัลโอเบโดนะครับออกไปเยือนเรอัลซาราโกซานะครับเสมอกันไป0-0นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 60% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 20% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของเรอัลโอเบโดนะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของเรอัลโอเบโดกันบ้างนะครับ โดยที่ 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะไป 3 เสมอไป 1 แพ้ไป 1 นะครับ โดยที่นัดล่าสุดของเรอัลโอเบโดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ AD อัลคอคอนนะครับ เอาชนะ AD อัลคอคอนไปได้ 2-0 นะครับ อัตราการชนะอยู่ที่ 60%นะครับ อัตราการทำเงินอยู่ที่ 60%นะครับ อัตราสูงของเกมอยู่ที่ 20%นะครับ ส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของเรอัลโอเบโดนะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนกาตาเคน่ากันบ้างนะครับโดยที่5นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไป2นัดแพ้ไป3นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับของคาตาเคน่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลกาเนสนะครับแพ้กับเลกาเนสไป 3-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 0% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 20% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 60% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของคาตาเคน่านะครับทำเงินไป1นัดเสียไป4นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกเยือนคู่แข่งของกาตาเกน่ากันบ้างนะครับโดยที่5นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะครับเสมอไป4แพ้ไป1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับกาตาเกน่านะครับออกไปเยือนอากูก้านะครับเสมออากูก้าไปได้ 0-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 0% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 60% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 20% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของคาตาเกน่านะครับทำเงินไป3นัดเสียไป2นัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านไลอัลโอเบโดนะครับไม่แพ้ใครมา7นัดติดต่อกันในลีกนะครับส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมเหลือตัวเจ็บเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กมิลานนะครับตัวลุกวัย 23 ปีนะครับรวมถึงลุยมี่นะครับโรมิโออิบาร่านะครับมาริโอเอนันเดสนะครับแล้วก็โรดี้ตาลินนะครับแต่เป็นพวกที่ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับจึงไม่ส่งผลกระทบอะไรนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่านัดนี้นะครับจะวางโคเซ่เซโอเน่นะครับยืนเป็น playmaker นะครับคอยป้อนบอลส่งให้กับบอค่าบอตอนนะครับที่เป็นกองหน้าประจำทีมในตอนนี้นะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนกาตาเกน่านะครับทีมเยือนนะครับยังไม่สามารถใช้งานอานาโซล่านะครับแบ็กซ้ายตัวหลักนะครับจึงต้องส่งโคโลอิซีเอโดนะครับลงทำหน้าที่แทนต่อเนื่องนะครับรวมถึงมิเกลลิโก้นะครับฮวนอาบาเอสนะครับแล้วก็เอ็กตอร์เบเอลนะครับที่จะกลับมาช่วยทีมไม่ได้นะครับนอกนั้นก็อยู่กันครบนะครับพร้อมลุยตามระบบ 5-4-1 นะครับโดยมีอัลฟอโดอาตุนโยนะครับยืนเป็นหัวหอกนะครับแล้วส่วนโตมัสอากอกอนนะครับและหลุยมุนยอสนะครับคุมเชิงแดนกลางนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านและอัลโอเบโดนะครับเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาให้2ลูกนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.76 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 4.64 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้ก่อนเลยนะครับช่วงหลังและอัลเบโดนะครับเล่นกันอย่างแข็งแกร่งนะครับหลังจากไม่แพ้ไกลติดต่อกันมา7เกมนะครับแถมแนวรับเหนียวแน่นนะครับเสียแค่ลูกเดียวตลอด7เกมดังกล่าวนะประกอบกับเล่นในถิ่นด้วยความดุดันนะเมื่อฟาดชัยติดต่อกันมา3แมตช์แบบคลีนชีทนะครับกระทุ้งไปครึ่งโหลแล้วนะครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนกาตาเกน่านะครับนาทีนี้แกว่งยาวนะครับโดยแพ้ไปถึง3จาก4เกมหลังนะครับเสียถึง8ประตูเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับฟันธงนะครับให้ไลอัลโอเบโดนะครับชนะ 1-0 ไม่ก็ 2-0 นะครับคู่สุดท้ายนะเป็นบอลอาร์เจนตินาดิวิชั่นพรีเมียร์ลีกนะเป็นคู่ระหว่างอินสติทูโตเดคอนโดบานะครับเปิดบ้านเจอกับบารากัสเซนทันนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 7 โมงเช้านะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับ3นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเจ้าบ้านคอนโดบานะครับเอาชนะบารากัสเซนทันไปได้1นัดเสมอกันไป1นัดแพ้กับบารากัสเซนทันไป1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับคอนโดบานะครับออกไปเยือนบารากัสเซนทันนะครับแพ้กับบารากัสเซนทันไป 3-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 33% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 33% นะครับอัตราสูงของเกมที่ 33% นะครับส่วนแฮนดิแคป3นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไป1นัดเสมอไป1นัดเสียไป1นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนคอนโดบากันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะไป2เสมอไป2แพ้ไป1นะครับโดยที่นัดล่าสุดของคอนโดบานะครับออกไปเยือนอาร์เจนติโนจูเนียร์นะครับเอาชนะอาร์เจนติโนจูเนียร์ไปได้ 2-1 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 40% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 40% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของคอนโดบานะครับทำเงินไป2นัดเสียไป3นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของคอร์โดบากันบ้างนะ5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะชนะไป1เสมอไป2แพ้ไป2นะครับโดยที่นัดล่าสุดของคอร์โดบานะเปิดบ้านเจอกับเบเลสซาร์ฟิลนะครับแพ้กับเบเลสซาร์ฟิลไป 1-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 20% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 20% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของคอร์โดบานะครับทำเงินไป1นัดเสียไป4นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนบารากัสเซนทรัลกันบ้างครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะไป1เสมอไป2แพ้ไป2นะครับโดยที่นัดล่าสุดของบารากัสเซนทรัลนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรซาริโอเซนทรัลนะครับเสมอกันไป1-1นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 40% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 60% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดของบารากัสเซนทรัลนะครับทำเงินไป2นัดเสียไป3นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของบารากัสเซนทรัลกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับเสมอไป1แพ้ไป4นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือน CA ฮูลาแคนนะครับเสมอกับ CA ฮูลาแคนไป 0-0 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 0% นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ 20% นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ 60% นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของบารากัสเซนทรัลครับทำเงินไป1นัดเสียไป4นัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมกันบ้างนะมาเริ่มที่เจ้าบ้านคอนโดบานะครับสภาพทีมวันนี้นะพวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรนะครับโดยตัวหลักกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นอาเดียนมาติเนสนะครับเกลโกริโอโลเกสนะครับแล้วก็บาเฮียนคูเอลโลนะครับที่จะลงบู๊ในเกมร่วมกันในวันนี้นะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนบาราคัสเซนทรัลนะครับสภาพทีมวันนี้นะพวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับโดยตัวหลักอย่างอเล็กซิสโดมิงเกวสนะครับบูโน่เซปัตเวดานะครับกับอีวานทาเบียนะครับยังพร้อมลงสนามช่วยทีมกันวันนี้นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะเปิดมาให้เจ้าบ้านคอร์โดบาเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาให้2ลูกนะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 1.87 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 4.19 เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้ก่อนเลยนะครับเจ้าถิ่นคอร์โดบานะฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในลีกชนะ2เสมอ2และแพ้ไป1นัดโดยเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะอาร์เจนติโนจูเนียร์ได้ 2-1 นะครับส่วนทีมเยือนนะครับบาราคัสเซนทันนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในลีกชนะ1เสมอ2และแพ้2นะครับโดยเกมนัดล่าสุดในลีกนะเปิดบ้านเสมอกับโรซาริโอเซนทันไป 1-1 นะครับ ราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับแนะนำนะครับยังไงก็ต้องต่อนะครับเพราะบาราคัสเซนทันนะครับผลงานดูไม่ดีเอาเสียเลยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับหลังไร้ชัยในลีกมา4เกมติดต่อกันนะครับแถมยังแพ้ไปถึง2นัดนะครับผิดทางกับเจ้าถิ่นนะครับที่เกมล่าสุดนะเพิ่งเก็บชัยชนะมาได้นะครับกำลังอยู่ในช่วงที่ความมั่นใจดีเลยทีเดียวนะวันนี้แนะนำให้เชียร์เจ้าถิ่นนะครับฟันธงนะครับคอนโดบ้านะครับชนะที่ 1-0 ไม่ก็ 2-0 นะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายนนะครับโดยผมทีเด็ด ทอมมี่นะครับวันนี้ผมคัดมาให้พี่ๆ5คู่เน้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างซาร์เมียนโต้นะเปิดบ้านเจอกับโกดอยครูซนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดไปที่โกดอยครูซในราคาเสมอนะครับคู่ต่อไปนะครับโฮโบนะครับเปิดบ้านเจอกับฮิลลิร็อดนะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะครับกดลองไปที่ทีมเยือนฮิลลิร็อดในราคาปปนะครับคู่ต่อไปนะครับ ยูทีเอ อารัดนะเปิดบ้านเจอกับโอเตลุนกาลาตินะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนลองไปที่ทีมเยือนโอเตลุนกาลาติในราคาปปนะครับคู่ต่อไปนะเป็นคู่ระหว่างเรอัล โอเบียโดนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาตาเกน่านะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนนะต่อไปที่เจ้าบ้านเรอัล โอเบียโดในราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่สุดท้ายนะเป็นคู่ระหว่างอินสติทูโต เด คอลโดบานะเปิดบ้านเจอกับบาร์รากัส เซ็นทรัลนะครับคู่นี้ผมให้พี่ๆนักลงทุนกดต่อไปที่เจ้าบ้านอินสติทูโต เด คอลโดบาในราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่คัดมาให้ 5 คู่เน้นๆนะครับวันนี้บอลน้อยนะครับคัดคู่ที่จะทำเงินให้พี่ๆมากที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ด ทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ